วันนี้ทุกคนเป็นเวลา 6:39 อันนี้ก็คือตอนนี้ฝนตกนะทุกคน เฮ้ย คนเข้ามาหรือมึงวิ่งเปิดประตูกูเนี่ย เรียก ง่วย ตามมา นั่นแหละทุกคนเราจะอุ่นข้าวเหนียวกันนะทุกคน แล้วเราก็จะกินน้ำยาขนมจีนที่มันเหลือ นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไป อุ่นข้าวแป๊บนึง 6:50 ก็ยังอุ่นของไม่เสร็จ นี่เธอข้าวหนึ่ง น้ำยาขนมจีนหนึ่ง ไม่ไปเข้าแถวอีกแล้ว ทุกคนบรรยากาศมันได้ เดี๋ยวฉันก็กลับมาภูมิแพ้ขึ้นอีกแล้วเธอ นั่นแหละค่ะ ไม่มีแรงไปเลยอ่ะ แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ วิชาโหดด้วยวันนี้ ฮัลโหลคุณพี่ วันนี้ นี่ขนมจีนเธอกำลังนั่งคนอยู่ คือแบบว่า ใส่ขนมจีนไป4จับจ้ะ <coughs> อยู่บ้านย่ากิน5จับ กลับมาบ้านตัวเองกิน4จับ แต่น้ำยามันเหลือก้นอันนี้แหละ อันนี้ก็คือ เวลาอุ่นอะ ทุกคน เราเติมน้ำมันเข้าไปด้วยนะ เอ้ยน้ำเปล่าเข้าไปด้วยนะ มันก็เจือจางลงนิดนึง เธอรู้ไหมว่าฉันอยู่บ้านคนเดียวแล้วฉันกินพริกป่นหมดกระปุกอะคิดเอาเถอะ หมดเลยอะ <laughs> นี่เต็มถ้วยมากคัก นี่ ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะบาย 8:25 เพิ่งถึงวิไล3 สัปดาห์สุดท้ายไม่เอาอะไรแล้วไม่เกินจริงเธอ เขานั่งโฮมรูมกันหมดแล้ว ฉันเพิ่งเดินเข้ามาจ้ะ ไปเข้าโฮมรูมก่อนนะทุกคน พอมาถึงแล้วก็พาน้องๆเข้ากิจกรรมโฮมรูมก่อนนะคะ ก่อนขึ้นเรียน ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง 45 ทุกคน เลิกเรียนคาบคณิตศาสตร์ไฟฟ้าแล้วนะ เราไม่เรียนวิชาเดียววันนี้ คาบเช้ารวด ก็ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันดีกว่านะทุกคน เดี๋ยว ไม่รู้จะกินอะไร ฉันหิวข้าวแล้ว ขนาดกินขนมจีนมา4จับนะเมื่อเช้าเธอ กินอะไรดีวะ กินอะไรอ่ะ กลับไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมั้ง หรือก๋วยจั๊บประมาณนี้แหละ ก็ไปกินก๋วยจั๊บ แล้วเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ ฮัลโหลทุกท่าน กลับมาฮอดเฮือนแล้ว เฮากะสิมี อุ้ย หน้าขัดนิดนึง มีหม่าล่าพันปีที่อยู่ในตู้เย็น แล้วกะ จะสิตั้งหม่องใดให้หมู่เจ้าเห็นนำข้อย นี่ แล้วกะซื้อตำมา หิวข้าวแฮง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง 46 หิวข้าว ตาลายเบิด หมู่เจ้า ว่าไปเติมน้ำมันรถมา ตอนแรกว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ตามที่ได้เว้าไว้ แต่ว่าคิดออกว่า อยู่บ้านมีขนมจีนเหลือ มันกะสิ น้ำยามันกะสิเบิดแล้วแหมทุกคน นั่นแหละ ก็เลย อ้าว กะซั้นกะซื้อตำมากินก็ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่ขนมจีนจ้ะทุกท่าน นี่จ้ะขนมจีน หม่าล่าพันปี สะดวกใครสะดวกมัน ดิฉันสะดวกนั่งแบบนี้ หิวแฮง ส้มตำร้านพี่เมธเหมือนเดิม อุ้ย ร้านหัววัดนะคะ โอ้ย กินยากเว้ย อือหือ หม่าล่า ชิ้นชีส จ้วงน้ำจิ้ม หม่าล่าพันปีของแท้ อือหือ กินให้มันส่วงๆ เส้นมันเนื้อกับเส้นก๋วยจั๊บ หมูในหมาล่าพันปี จิ้มน้ำจิ้ม สดโลด ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน บุย นี่เป็นเวลา 6 โมง 32 ทุกคน เราที่หลังจากกินข้าวเสร็จเนาะ ก็ไปทิ้งขยะ เก็บขยะออกไปทิ้งถังขยะ ถังขยะของซอยนะ ของในหมู่บ้านนั่นแหละ แล้วก็มากรอกน้ำใส่ขวด ใส่ตู้เย็น แต่ละ โอ้ย ลืมสอดแว่น แต่ละตู้เนาะ ทั้งตู้ข้างล่างแล้วก็ตู้ข้างบน แล้วเราก็ทำภารกิจให้อาหารหมา ให้อาหารอะไร พูดไม่ได้ ให้อาหารหมา ให้อาหารไอ้โอเลี้ยงนั่นแหละ ซื้อปิ้งไก่มาให้มันอีกแหละ ว่าไม่รู้จะเกลือข้าวหมากับอะไรอะนะ ความจริงมีส้มตำเหลืออยู่ในตู้นะ ถามไอ้หนุ่มโดยว่าจะกินน้ำยาขนมจีนไหม ให้เอาไปกิน มัวคุยแต่โทรศัพท์ไปแหละ งง แล้วมันก็วิ่งลงมาอ่อนอวยอีก แต่ว่าเราจะไปอาบน้ำกันนะทุกคน คลิปวันนี้น่าจะมีแค่นี้แหละ เพราะว่าก็ไม่น่าจะทำอะไรต่อจากนี้แหละ ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นมาดูหนังละค่ะทุกคน ติดหนังอ่ะ ติดหนังผาแดงนางไอ่เธอ ติดหนังเหรอ อ๋อ ติดผู้ชายในหนังค่ะ ติดผาแดงเธอ ผู้บ่าวหน้าฝรั่ง คลั่งผู้ชายจะบ้า นั่นแหละค่ะทุกคน คลั่งหนัง โอเค ทุกคน คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอ้ น่าจะยาว น่าจะยาวพอสมควรนะ บาย